สวัสดีตอนเช้านะครับ พี่น้องครับ เบิ่งงัวนะครับ <laughs> เห็นว่าหมอกเต็มเลยเด้ครับ พี่น้องสวัสดีครับ อันนี้อยู่ฟาร์มนะครับกำลังมาเฮ็ดงานครับ ตอนเช้าครับงัวแล้วก็ หมอกเต็มเลยครับ ทางมาเฮ็ดงานนะครับ หมอก หมอกเป็นเนินๆนะครับ ขี่รถมาเฮ็ดงานครับ พี่น้องครับ มาเฮ็ดงานนำกันครับ บรรยากาศเบื้องข้างหน้านะครับเบื้องหมอกเต็ม หนาวปานนี้เจ้าวะ <laughs> หวัดดียามมื้อเช้ายัดดีครับหวัดดีครับ เห็นไหมครับ บรรยากาศแบบ สมัยก่อนเป็นเด็กน้อยเนาะอยู่บ้านเฮานะหมอกจังซี่คือกันเด้ครับยามมื้อเช้าตื่นแต่เช้านะครับ แล้วกันแม่ให้ไปหดสวนนะครับ โอ้ยพอจะบ่อยากลุก อืมโตรามานะครับ พี่น้องเห็นปะ นี่สวยๆครับ โตรามา มีหอดทางเข้าสวนเลยนะครับ อ่ากล้องอาดิสันนะครับ ว่าเอามือถือจับเอานะครับ บรรยากาศ หอดฟาร์มนะครับพี่น้องเบิ่งเขาเจ้าเลี้ยงไก่ เพิ่นเลี้ยงไก่น้องน้ำอ้อมนี่ครับออกมาบ่ได้อยู่ในเขตบริเวณแถวเลย <laughs> เห็นว่าครับอาจจะมืดจักหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นยังเช้าอยู่ อืมนะครับ ไก่ มันก็ออกไปสั่นเขาก็อยู่ใน แค่หม่องส่วนของเขานะครับ ออกมาบ่ได้เพราะน้องน้ำอ้อมไว้ เลี้ยงไก่ ไหนเป็นไก่ไข่มั้งครับ นี่หูด มานะเบิ่งมันหนาวควรมันออกปากอย่างงงคือ เพิ่นเลี้ยงไว้แต่ขี้ซื่อครับ ขี้เล่นๆ สวัสดียามมื้อเช้ามาน้อย นกหากิน ยามมื้อเช้าแม่นบ้านเฮานะเขาเจ้าจับไป ไปปิ้งไปขัวด้วยตัวบักงี้ไปอ่อม <laughs> ซ้ำไก่หุ่นครับโตใหญ่ๆไหมไก่คักๆแน่ๆซ้ำไก่ครับ อากาศยามมื้อเช้ามื้อนี้อากาศค่อนข้างที่สิมีแดดนะครับเพราะแดดคือจะเช้าขึ้น <laughs> เออ แต่มีหมอกครับพี่น้อง เดี๋ยวจอดรถกันนะครับ อืมดอกนี้นะครับงามพร้อมตัดแล้วพี่น้อง สีสัน ครับจูมพร้อมตัดนะครับว่า สีเขาครับ บาดตาบาดใจอีหลีครับ อันนี้แพงนะครับ อันนี้ส่งออกนอกครับพี่น้องงามๆเลยครับ จะพร้อมตัดแล้วครับเนาะหักออกโปะเลยเนาะอันนี้ ครับพี่น้องครับฮอดเวลาเลิกงานแล้วครับวันนี้ครับ สิบบ่ายสองเลยนะครับ อีกสิบห้านาทีครับ ผมก็สิกลับบ้านแล้วครับ พี่น้องมามาเบิ่งบรรยากาศมุมเก่าเวลาเก่านะครับ ข้างหลังครับ งามนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งครับ นี่ครับ เบิ่งนกเห็นนกบ่ครับพี่น้อง เห็นยางก็ก็ซ้ำไก่แบบนี้ครับ ตัวสีฟ้าครับเขาเจ้าว่ากินกัน สีฟ้า มื้อนี้มีเป็ดบ่เนาะ พามาเยี่ยมเป็ดหน่อย นั่นครับกำลังนอน ผลบินครับพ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 ับไปแล้วครับ <laughs> ตกใจคน นอนอยู่ขอบนะครับคุณ นอนเต็มอยู่ครับ ถ้าเป็นบ้านเฮานี่เอาไปอ้อมมันบ้าน <laughs> เป็นบ้านเฮานี่เอาไปอ้อมแล้วคนครับ เป็ดธรรมชาติครับ ฝรั่งเขาว่ากินถ้ากินก็คือซื้อเอานะครับ กินเขาไปกินในฟาร์ม ไม่ไข่ใส่ว่าอยากเอาไข่มาต้มได้วะ <laughs> ขี่ เต็มอยู่น้ำมูนี่ครับ นกเวลาไหนเขาเอาสิ ไปนอนใส่วุ้นย้ำเมื่อคืนครับพี่น้อง มาหน่อยนะครับ บรรยากาศบ้านฟาร์ม เออ เมื่อวานกระต่ายมันตายอยู่ ในโรง สงสัยแมวกัดอะไรพวกนี้ครับ ตายเขาห้อยกัดกินสดสดใหม่ๆเลยกระเลียตนกระต่าย อันนี้เขาเจ้าก็เป็นฟาร์มนะครับ อีกฟาร์มหนึ่งของเขาเจ้าปลูกอย่างรู้ครับพี่น้อง วันนี้แพะน้อยนะครับ <laughs> เพิ่นมาเลยแบะ แบะแบะเห็นไหมครับ แพะน้อยน่ารักน่ารักครับ <laughs> กำลังกินหญ้าครับพี่น้อง แพะน้อยดอกไม้